บทที่เจ็ดสิบสี่ เถ้าแก่บ๊ก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาท่านพระครูเชื้อเชิญบรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกข์ไปรับประทานอาหารที่โรงครัว ตัวท่านเองกำลังจะขึ้นไปตอบจดหมายยังกุฏิชั้นบน ก็มองไปเห็นเถ้าแก่เสงกับคนขับแท็กซี่ประคองชายสูงอายุร่างผอมบางเข้ามาในกุฏิ คนทั้งสามกราบท่านเจ้าของกุฏิสามครั้ง แล้วคนที่อาวุโสที่สุดในที่นั้นก็กล่าวขึ้นว่า หลวงพ่อครับ จำเถ้าแก่บ๊กน้องชายผมที่ขายทองอยู่เยาวราชได้ไหมครับ หลวงพ่อเคยเล่าว่าเคยพาลูกศิษย์เข้าไปซื้อทอง ท่านพระครูนึกอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงตอบว่า จำได้สิแต่อาตมาไม่ได้พาพวกเขาเข้าไปซื้อนะเขาพากันเข้าไปเอง อาตมายืนรออยู่หน้าร้านแล้วเถ้าแก่เจ้าของร้านเขามานิมนต์เข้าไปดื่มน้ำชา แถมถวายเงินมาสร้างโบสถ์อีก สองพัน บาท ท่านเล่าเหตุการณ์เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนโน้น เป็นไงเดี๋ยวนี้โยมเตี่ยสบายดีหรือ ท่านหมายถึงเถ้าแก่บ๊กผู้ซึ่งพูดกับท่านในสมัยที่ท่านเป็นเด็กว่า วังนี้หรือเรียกว่าไอ้เจ๊กบ้าวังหน้าหรือต้องเรียกว่าว่าเตี่ย ยังจำเพลงโปรดที่ท่านแต่งขึ้นล้อเลียนฝ่ายนั้นได้ เจ๊กบกตกน้ำตายเมียร้องไห้เสียดายเจ๊กบก โยมเตี่ยไหนครับเถ้าแก่เสงถามงงๆเพราะหากท่านจะหมายถึงบิดาของเขาก็คงเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเตี่ยของเขาได้ลาจากโลกนี้ไปนานนับสิบปีแล้ว ก็โยมเตี่ยของอาตมาไงล่ะ โยมเตี่ยบกน่ะ อ๋อนี่ไงครับผมพามากราบหลวงพ่อด้วย ท่านเจ้าของกุฏิเพ่งพิศดูบุรุษร่างผอมบางตรงหน้า จึงพบว่าเขาไม่ได้ผอมอย่างเดียวหากซูบซีดไร้ชีวิตชีวาไม่ต่างไปจากซากศพ ภาพผู้ชายวัยกลางคนร่างกำยำล่ำสันที่ท่านคุ้นตาในวัยเด็กไม่มีหลงเหลืออยู่ในตัวบุรุษผู้นี้ โยมเตี่ยทำไมถึงผอมอย่างนี้ล่ะ ท่านทัก ทั้งไม่ต้องเรียกว่าว่าเตี่ยก็ไล่เรียกไอ้แจ็คบกอย่างเริ่มก็ไล่ บุรุษร่างผอมบางพูดเสียงแหบเครือ หมอเขาบอกเป็นมะเร็งลำไส้ครับหลวงพ่อเขาไม่รับรักษาแล้วผมก็เลยชวนมาหาหลวงพ่อยังไงยังไงก็ยังดีกว่าอยู่กรุงเทพ หมอเขาให้เวลาอีกสามเดือนผมก็เลยเกิดความคิดว่าในช่วงสามเดือนถ้าเขามาอยู่วัดก็อาจจะได้บุญกุศลติดตัวไปในภพหน้า ไม่มากก็น้อย คนเป็นพี่ชายเล่า แล้วโยมเตี่ยไม่คิดถึงลูกหลานหรือ ท่านเจ้าของกุฏิทดสอบสภาวะทางจิตใจของคนป่วย คิดถึงก็ต้องตักใจ ทำไงไล่ละทั้งคงเราเกิดเลี้ยวก็ต้องตาย ว่าทำงานหนักมาตลอดชีวิตเหลือเวลาอีกแค่สามเรืองก็ขอมาอยู่กับพระ ขอยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เวลาตายจะไล่ตายตาหลับห่วงลูกหลานเลี้ยวตายตาไม่หลับ น้องชายเท่าแก่เสียงว่า ดีจริงโยมเตี่ยคิดได้อย่างนี้ดีมากๆเลย เราต้องยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกเพราะนั่นเป็นที่พึ่งที่แท้จริงดังพระพุทธวจนะว่า ท่านอัญเชิญพระพุทธวจนะมากล่าวให้คนทั้งสามฟังดังนี้ มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบคือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ งั้นอ้วคิดถูกเลี้ยวใช่ไหมที่มาหาทั่งอ้วสำบายเลี้ยวไม่กลัวตายอีกต่อไปเลี้ยว เถ้าแก่บ๊กกล่าวอย่างยินดี ท่านพระครูออกแปลกใจที่เห็นเขาไม่ทุรนทุรายเช่นคนทั่วไปที่เป็นมะเร็ง จึงถามขึ้นว่า โยมเตี่ยไม่ปวดหรืออาตมาเห็นคนเป็นมะเร็งเขาปวดร้องโอยโอยกันแทบทั้งนั้น ปวดสิทั่งทำไมจะไม่ปวดแต่ที่อ้วไม่แสดงอาการทุลงทุลายเพราะทั่งช่วยอ้ว อาตมาช่วยโยมเตี่ยอย่างไรหรือ ท่านเจ้าของกุฏิไม่เข้าใจ ช่วยสิทั่งช่วยอ้วมากจริงๆอ้วถึงอยากมาตายกับทั่ง เฮียเสงหรือช่วยอธิบายให้ทั่งฟังหน่อย อ้วเหนื่อย เขายั้งปากไว้ทันไม่เช่นนั้นคำว่าชิกหายเลยก็จะต้องเล็ดลอดออกมา ตั้งแต่พี่ชายสอนกรรมฐานให้เขาลดละผรุสวาจาลงไปได้โขทีเดียว คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อ เถ้าแก่เสงอธิบาย ตอนที่เขาป่วยผมก็หมั่นไปเยี่ยมเขาตอนนั้นเขามีอาการทุรนทุรายมากร้องโอดโอยจนถูกนางพยาบาลดุเอาบ่อยๆ ลูกหลานไปเยี่ยมก็ด่าจนพวกเขาไม่ไปเยี่ยมพอพวกเขาไม่ไปก็ด่าอีกผมก็เลยค่อยๆสอนกรรมฐานให้วันละเล็กละน้อยเริ่มตั้งแต่ให้ฝึกกำหนดปวดหนอปวดหนอเขาก็พยายามทำตาม พออาการปวดทุเลาลงผมก็ให้เขาหัดกำหนดพองยุบ เรียกว่าเรียนกรรมฐานบนเตียงคนไข้เลยแหละครับ เขาก็ทำตามแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆลูกหลานมาเยี่ยมก็เลิกด่า เขาอยู่โรงพยาบาลสองเดือนหมอเจ้าของไข้ก็มากระซิบกับผมว่า ควรจะกลับไปอยู่บ้านเพราะถึงอย่างไรก็ไม่หาย ไส้เน่าแล้วผ่าตัดก็คงไม่ได้ผล ผมก็มาถามเขาว่าสมมติว่าเขาจะมีชีวิตอยู่อีกสามเดือนเขาอยากจะทำอะไร เขาตอบทันทีว่าอยากไปอยู่วัดป่ามะม่วง ผมก็เลยไปขอให้นายสุขเขาพามานี่แหละครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่อาตมาช่วยหรอกพี่ชายของโยมเตี่ยต่างหากที่ช่วย ท่านเจ้าของกุฏิไม่ยอมรับความดีความชอบ ทั้งนั่งแหละช่วยเพราะถ้าทั้งไม่สอนกรรมฐานให้เฮียเสงเฮียเสงเขาก็มาสองอ้วไม่ไล่จริงละเปล่า เถ้าแก่บ๊กพยายามยัดเยียดความดีให้ท่านพระครู เอาละจริงก็จริงอาตมาขออนุโมทนากับโยมเตี่ยด้วยยังไงยังไงโยมเตี่ยก็ไม่ไปอบายภูมิแล้ว ท่านเจ้าของกุฏิแสดงมุทิตาจิตต่อเขา เพื่อความแน่ใจว่าน้องชายเถ้าแก่เสงจะต้องตายในอีกสามเดือนข้างหน้าจริงดังที่แพทย์บอกหรือไม่ ท่านจึงใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบและก็ได้พบว่า บุรุษผู้นี้มีทุนเดิมอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะจัดการให้เถ้าแก่เสงช่วย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการเจริญกรรมฐาน แล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะเข้าพระสมาบัติสามวันสามคืนช่วย ดีเหมือนกันเราจะได้ชดใช้กรรมที่เคยทำไว้กับแกสมัยที่เราเป็นเด็ก เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงคิดในใจ รู้สึกยินดีที่จะได้ชดใช้หนี้ที่ทำไว้แต่ครั้งอดีต โยมเตียอาตมาถามจริงๆเธอว่ากลัวตายหรือเปล่า ไม่กลัวว่าไม่กลัวตายแต่ก็ไม่อยากตาย คนเป็นมะเร็งลำไส้ตอบ แล้วถ้าสมมติว่าโยมเตี่ยจะมีอายุยืนยาวต่อไปอีกห้าปีโยมเตี่ยจะทำอะไร ว่าจะปฏิบัติกรรมฐานเหมือนเฮียเสงเขาจะปฏิบัติทุกวัง แล้วสมมตินะสมมติอีกว่ามีเทวดาจะมาต่ออายุให้เตี่ยอยู่ต่อไปได้อีกห้าปีเตี่ยจะเอาไหม เทวลาหน้าไหนอีจะมาต่อให้อ้วละทาง แต่ถ้ามีนะ ว่าจะให้เงินอีห้าหมื่นคิกเฉลี่ยปีละหมื่น ถ้าอีต่อไล่สองปีก็ให้อีสองหมื่น แหมเตรียมให้สินบนเชียวนะโยมเตีย แต่เอาเถอะอาตมาจะบอกเทวดาเขาว่าไม่ให้คิดเงิน ให้ต่อให้ฟรี อยากรู้ไหมว่าเทวดาองค์นั้นอยู่ที่ไหน ไม่รู้ นี่ไงเทวดาองค์นี้ไงท่านชี้เถ้าแก่เสงแล้วบอกวิธีการตามที่เห็นหนอรายงาน เถ้าแก่บกดีใจเสียนักมีความรู้สึกเหมือนโรคภัยไข้เจ็บมาลายหายไปในบัดดลนั้น เขาก้มกราบท่านเจ้าของกุฏิด้วยความซาบซึ้งใจ ตกลงโยมเถ้าแก่อยู่ที่นี่เจ็ดวันนะอยู่เป็นเทวดาช่วยโยมเตี่ยเขาหน่อย ท่านบอกเถ้าแก่เสง ยินดีครับหลวงพ่อแต่ผมคงจะต้องไปเอาเสื้อผ้าไม่ได้เอาชุดขาวมาเพราะคิดว่าส่งเถ้าแก่บกเขาแล้วก็จะกลับ พี่ชายคนป่วยว่า ไม่มีปัญหาโยมไม่มีปัญหาประเดี๋ยวเบิกของวัดไปใช้จะต้องกลับไปให้เสียเวลาทำไม แล้วพวกยาสีฟันแปรงสีฟันประเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์เขาจัดการหามาให้ ครับ อย่างนั้นก็ได้ครับ งั้นผมจะฝากนายสุขไปบอกคุณกิมง้อเขาจะได้ไม่ห่วง เขาหมายถึงคนขับแท็กซี่ที่มาด้วย นายสุขจึงได้โอกาสกราบเรียนท่านว่า หลวงพ่อจำผมได้ไหมครับที่เคยมากับเถ้าแก่ครั้งที่แล้ว เดี๋ยวนี้ผมสบายแล้วครับหลวงพ่อหนี้สินก็จัดการใช้คืนเถ้าแก่เขาหมดแล้ว รถแท็กซี่ที่ใช้ขับหาเงินทุกวันนี้ก็เป็นของตัวเองไม่ต้องเช่าเขาแล้ว ผมดีใจภูมิใจที่เป็นพลเมืองดีหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถ้าเถ้าแก่เอาผมเข้าคุกตั้งแต่ตอนนั้นผมก็คงกลายเป็นไอ้มหาโจรไปแล้ว คุกไม่ได้ช่วยให้คนเป็นคนดีนะครับหลวงพ่อ เท่าที่ผมเคยเห็น คนดีๆไปติดคุกออกมากลายเป็นคนชั่ว แล้วคนชั่วไปติดคุกออกมายิ่งชั่วหนักเข้าไปอีก ผมว่ากิจการคุกนี่เลิกได้แล้วนะครับ สู้เอาคนชั่วมาเข้าวัดดีกว่า ยังพอจะมีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้บ้าง คนขับแท็กซี่พูดเสียยืดยาวสมกับที่มีโอกาสได้พูด ท่านพระครูชอบอกชอบใจกับข้อเสนอแนะของเขา จึงชมว่า เออเข้าทีความคิดของโยมเข้าที ถ้าอาตมามีโอกาสได้คุยกับท่านนายกจะลองเสนอท่านดู ท่านพูดยิ้มยิ้ม นี่ทานข้าวกันมาหรือยังคุยกันจนเพลินไปรับประทานอาหารกันเสียก่อนดีกว่านะ เชิญที่โรงครัวเลย สมชายมานี่หน่อย ท่านเรียกหาศิษย์วัด พาโยมเข้าไปรับประทานอาหาร เสร็จแล้วพาไปหาที่พักให้พักห้องเดียวกันนะจะได้ช่วยดูแลคนป่วยให้โยมเฒ่าแก่ช่วยดูแลโยมเตี่ย ท่านจำต้องอธิบายให้แจ่มแจ้งมิฉะนั้นศิษย์วัดก็จะเข้าใจว่าตัวเขาจะต้องไปนอนกับบุรุษทั้งสองด้วย ขาดเหลืออะไรก็บอกเด็กเขานะโยม ท่านบอกสองพี่น้อง ขอบพระคุณครับหลวงพ่อเถ้าแก่เสงพูดพร้อมกับยกมือไหว้หนึ่งครั้ง ผมเลยถือโอกาสกราบลาหลวงพ่อเลยนะครับ คนขับแท็กซี่กล่าวลาหากเขาอิ่มข้าวแล้วมาลาก็จะต้องรอคิวอีกนาน เจริญพรแล้วเมื่อไรจะมาเข้ากรรมฐานล่ะ ท่านเจ้าของกุฏิถาม ผมปฏิบัติทุกวันเลยครับเรียนมาจากเถ้าแก่ เขาบอก ผมจะเปิดบ้านเป็นสำนักวิปัสสนาแล้วนะครับหลวงพ่อเดี๋ยวคนโน้นมาให้สอนเดี๋ยวคนนี้มาให้สอน คนชื่อเสงรายงาน ดีถ้าทำอย่างนั้นได้ถือเป็นมหากุศลเลยทีเดียวไม่มีอะไรจะดีไปกว่ากรรมฐานอีกแล้ว สร้างโบสถ์เจ็ดหลังก็ยังได้บุญไม่เท่าการปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอีกด้วย คนทั้งสามลุกตามนายสมชายออกไปแล้วบรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกข์ก็พากันทยอยเข้ามา เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงไม่มีเวลาขึ้นไปตอบจดหมายช่วงเพล เวลาตีสองท่านพระครูจำต้องพักการเขียนหนังสือเพราะต้องพักผ่อนหลับนอน ท่านรู้ว่าหากตรากตรำกับงานมากเกินไป สังขารร่างกายก็จะทรุดโทรมเร็วกว่าปกติ แม้เครื่องจักรก็ยังต้องหยุดพัก นับประสาอะไรกับคนซึ่งมีเลือดเนื้อและชีวิต ยังไม่ทันที่ท่านจะหลับเสียงคุ้นหูก็ดังขึ้นว่า จะบอกยาแก้โรคมะเร็งลำไส้ให้เอาไหม มะเร็งกระเพาะมะเร็งลำไส้ใช้ยานี้ได้ ไปได้ตำรามาจากไหน ท่านถามในใจ ผีบอกเสียงนั้นตอบ ผีที่ไหน ที่ไหนก็อย่ารู้เลยแต่รับรองว่าหาย บอกคนหายมาหลายรายแล้ว แล้วรายนี้จะหายไหม ที่มาเมื่อตอนเพลน่ะ ท่านทดสอบเสียงประหลาดว่าจะรู้จริงหรือไม่ หายพันเปอร์เซ็นต์ก็ท่านจะเข้าพระสมาบัติช่วยเขาไม่ใช่หรือ ถ้ากินยาแล้วไม่ต้องช่วยไม่ได้หรือ รายอื่นได้แต่รายนี้ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ ก็ท่านลั่นวาจาไปแล้วถ้าไม่ทำตามนั้นท่านก็เสียสัจจะนะสิ งั้นก็บอกมา บอกแล้วต้องลุกขึ้นจดไว้นะไม่งั้นตอนเช้าลืมหมดไม่รู้ด้วย ต้องจดสิอาตมาต้องจดไว้เป็นหลักฐานอยู่แล้ว ถ้าไม่เป็นอย่างที่บอกจะได้ปรับ จะให้ปรับที่ใครล่ะ ปรับตัวเองนั่นแหละ เอาละนะจะบอกละ จำให้แม่นๆนะ ยาแก้โรคมะเร็งที่ว่านี้ก็คือใช้กล้วยน้ำว้าดิบมาหั่นตามขวาง หั่นทั้งเปลือกนะ จำได้หรือเปล่า กล้วยน้ำว้านะกล้วยอื่นไม่ได้ แล้วก็ต้องดิบๆสุกไม่ได้อีกเหมือนกัน ไม่ต้องปอกเปลือก นำมาหั่นเป็นแว่นบางๆแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้ง จ้างร้านขายยาบดให้ละเอียด เวลาจะกินให้ชงกับน้ำร้อนเหมือนชงชา ดื่มวันละหลายๆครั้ง ยิ่งมากครั้งเท่าไรก็ยิ่งดีเอาละลุกขึ้นไปจดได้แล้วจะไปแล้วหรืออยู่คุยกันก่อนสิ เมื่อไม่มีเสียงตอบท่านจึงลุกขึ้นมาจด เสร็จแล้วจึงจำวัด วันรุ่งขึ้นหลังจากฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงพูดกับนายสมชายและนายขุนทองว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะงดรับแขกสามวัน หลวงพ่อจะไปไหนหรือครับ นายสมชายถาม จะเข้าพระสมาบัติให้เธอย้ายไปอยู่กับพระบัวเฮียวชั่วคราวแล้วใส่กุญแจขังฉันไว้ข้างบน ห้ามเยี่ยมห้ามประกันจนกว่าจะครบสามวันแล้วถ้ามีแขกมาหาล่ะฮะ หลานชายถาม ก็บอกไปตามนี้อย่าลืมนะห้ามใครขึ้นไปรบกวนเป็นอันขาดไม่ว่ากรณีใดๆแล้วถ้าเกิดไฟไหม้ล่ะฮะหลวงลุง แต่กลับถูกนายสมชายตำหนิติเตียน นั่นปากหรือที่พูดน่ะปากหรือ ถ้าไม่ใช่ปากแล้วจะเอาอะไรพูดล่ะพี่นี่ถามแปลกหรือว่าพี่เอาตูดพูดได้ นายขุนทองย้อน นี่พอทีพอทีอย่ามาทะเลาะกันต่อหน้าต่อตาค่ะ ท่านพระครูปราม ก็เข้ามาว่าหนูก่อนนี่ฮะ หลานชายยังไม่ยอมหยุด ก็ปากเองมันดีนักนี่พูดอะไรออกมาแต่ละทีฟังได้เสียเมื่อไร นายสมชายก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน เอาละเอาละพอกันทั้งคู่นั่นแหละขุนทองเองไม่ต้องห่วงข้าหรอกถ้าไฟมันจะไหม้ก็ให้มันไหม้เองขนของของเองออกไปก็แล้วกัน แล้วก็ไม่ใช่มัวแต่ขนของจนลืมขนตัวเองออกไปล่ะ ท่านบอกหลานชาย แต่หนูห่วงหลวงลุงนี่ฮะ ชายหนุ่มว่า เออน่ะไม่ต้องห่วงข้าหรอก รับรองว่าข้าไม่ถูกไฟคลอกตายหรอกนา ดวงข้าจะไม่ต้องตายด้วยไฟ อ้อสมชายเธอจัดการปรุงยาให้โยมน้องชายเถ้าแก่ด้วยนะ แล้วท่านจึงบอกยาผีบอกแก่ศิษย์วัด เอาละเดี๋ยวไปจัดการตามที่สั่งก็แล้วกัน สมชายเธอเป็นคนเก็บลูกกุญแจไว้เก็บให้ดีนะใครขอก็ไม่ต้องให้บอกว่าฉันสั่ง ท่านไว้ใจในสมชายมากกว่าเพราะหลานชายนั้นหากได้สินบนก็ใจอ่อนใจเปรี้ยตามนิสัยของคนที่งกมาตั้งแต่ก่อนเกิด สั่งการเสร็จท่านก็ลงมือตอบจดหมายคิดว่าตอบไปสักสองสามฉบับก่อนลงรับแขกก็ยังดี เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงไม่เคยหายใจทิ้ง